สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดเสียง Voice นะครับของ Alinco dj vx ยี่สิบ เป็นตัวนี้นะครับวิธีปิดเสียง Voice เสียง Voice ก็คือเสียงคนพูดนะครับเวลาเรากดปุ่มต่างๆมันจะมีเสียงคนพูดอ่ะผมจะสมมุติให้ฟังนะครับอ่ะ ถ้าเราปรับเปลี่ยนช่องนะครับนี่ครับ
Fifteen,
นี่เห็นไหมครับมันจะบอกช่อง
sixteen,
สิบหก
seventeen,
สิบเจ็ด
eighteen,
สิบแปด
nineteen,
อ่าตัวนี้นะครับบางท่านก็ไม่ชอบเสียงมันนะครับอ่าบางท่านก็ไม่อยากให้มีเสียงนะครับอ่าอยากจะปิดเสียงนะครับอ่าวิธีปิดเสียงมันก็ไม่ยากอ่าให้ทำแบบนี้นะครับ กด ฟังก์ชันกดเลขแปดนะครับเพื่อจะเข้าเมนูปิดเสียงนะครับเอากดพร้อมกันนะครับฟังก์ชันเลขแปดปุ๊บอ่าเข้าเมนูนะครับอันนี้เมนูสิบเอ็ดกดลูกศรขึ้นนะครับอ่าสิบลูกศรขึ้นก็เดินหน้านะครับลูกศรลงก็ถอยหลังนะครับอ่ะ ไปเมนูสิบสี่นะครับเมนูสิบสี่ อ่าเมนู voice นี่เห็นไหมครับตัวนี้ อ่าอันนี้มัน on อยู่เห็นไหมครับเราก็ปิดปิดโดยหมุนตัวนี้ไปทางขวานะครับตัวนี้นะครับ knob ตัวนี้ไปทางขวาครับปุ๊บอ่าให้เป็น off เห็นไหมครับได้ off แล้วนะครับให้กดฟังก์ชันด้วยนะครับอ่าปุ๊บอ่าเสร็จแล้วก็กด exit ออกมาครับปุ๊บอ่ะทีนี้เรามาปรับดูนะครับมันจะมีเสียงไหมครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับไม่มีเสียงเห็นไหมครับ อ่าไม่มีเสียง voice นะครับมีแต่เสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับอ่านะครับง่ายๆครับไม่ยากนะครับ กลับไปเปิดก็ทำเหมือนเดิมครับกดฟังก์ชันแล้วก็กดเลขแปดครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ voice เมนูสิบสี่มัน off อยู่นะครับแล้วก็หมุนไปทางขวาให้มันเป็น on นะครับเสร็จแล้วให้กดอ่าฟังก์ชันยืนยันนะครับปุ๊บ อ่าเสร็จแล้วกด exit ออกมาอ่ะเรามาลองหมุนดูนะครับหมุนไปทางขวา
Seventeen,
อ่าเห็นไหมครับ
eighteen, nineteen,
อ่าอ่าลองมาทำดูนะครับลองมาทำดูอ่าท่านชอบแบบไหนนะครับอ่านะครับ
twenty.
ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ